Yelan นะครับผมเรามาดูประวัติกันก่อนดีกว่านะฮะว่าเรา กดไปแล้วกี่โลมีการันตีไหมไม่มีเลย คือตัวสุดท้ายที่ออกคืออายากะเลยพี่
เฮ้ยคนเราโดนเวลาคุณอะไม่ต้องดู
เราเอายังไงดีพี่ เราจะกดตรงนี้เราจะหรือเราจะกระโดดลงไปแล้วกด
กดเลย เออกดเลย
<laughs> ยังไงนะ
ไม่เรากดเลยเราอย่าไปกระโดดสิเราก็จะไปบ้าจี้ทำไมโอ้
อ๋อได้ ถ้างั้นเดี๋
เออ
ยวผมกดเลยแล้วกันนะโอเค มาฮะ10 โลแรกเดี๋ยวก่อนนะ เอาแรกเรากดเลยชิบหายเอาไปแล้ว10 โลพี่ เฮ้ยทองเฮ้ยทองเฮ้ยมาเฮ้ยมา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 เฮ้ยเฮ้ยทองมาแล้วทองมาแล้วทองมาแล้วเฮ้ยมันจะเร็วขนาดนั้นเลยเหรอไม่นะไม่นะมันเป็นไปได้มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้จริงไหมมันเป็นไปได้จริงไหมว้าโมนา
ยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นเลยเนี่ยยังไม่เห็นเลยเนี่ยยังไม่เห็นเลยเนี่ย
โอ้ นึกว่าจะออกเลย โอกาสมันก็50-50อ่ะนะ
กดไปอีกกดไปอีกไม่เป็นไรหรอก เออ โอ้ยแต่
ตลก
เชื่อ
ไม่เป็นไรพี่เรายังมีหวัง
ตัวนอกเลทมาก่อนเร็ว
เรายังมีหวังเรายังมีไพรโบเจ็บเรืออยู่ เหลือประมาณ30 โลทุกคน